กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีสถานการณ์ข่าวด่วนผมก็ รีบมาเจอกับคุณผู้ชมนะครับว่าแม้จะติดภารกิจการทำข่าวลงพื้นที่อยู่ก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องมันเป็นเรื่องด่วนจริงๆเพราะว่าสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย ชักจะไปกันใหญ่นะไม่ใช่ชักจะไปชักจะไปกันใหญ่ชักจะอืมชักจะ แนวโน้มเนี่ยอาจจะนำไปสู่การปะทะกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าฝ่ายกัมพูชาฝ่ายเขมรเนี่ยพยายามก่อกวน ไม่หยุดนะครับทั้งการปรับกำลังพลทั้งการรุกล้ำอธิปไตยเอามวลชนขึ้นมาบนปราสาทตาเมืองทมตาควายแบบผิดปกตินะแบบผิดปกติ ล่าสุดฮุนเซนวันนี้มาแปลกเลยครับคุณผู้ชม ออกจากฐานที่มั่น Facebook อยู่ที่คฤหาสน์ของตนเองที่กรุงพนมเปญนะครับไปโผล่อยู่ที่แนวชายแดน พระวิหารนะว่ากันง่ายๆแนวชายแดนที่เขาพระวิหารหรือว่าจังหวัดอุดรมีชัยแล้วก็ใส่ชุดทหารเนี่ยเต็มยศเลยนะ ชุดลายพรางเต็มยศเพื่อเข้าร่วมประชุมกับ นายทหารระดับสูงของเขมรครับ ร่วมประชุมกับนายทหารระดับสูงของเขมรแล้วล่าสุดนายทหารระดับสูงของเขมรก็มีมติออกมา อย่างพร้อมเพรียงนะอย่างพร้อมเพรียง ให้ฮุนเซน เป็นผู้บัญชาการกองกำลัง กองกำลังทหารติดอาวุธสูงสุดครับ เขาใช้คำนี้เลยนะฮะ คือผบทบผบอะไรก็ตามแต่ของเขมรเนี่ยนะครับ มีมตินะให้ฮุนเซนดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังสูงสุดครับ ชัดเจนไหมเป็นผู้บัญชาการเองนะครับแม้ว่าปัจจุบันนั้นจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแม้ว่าจะปัจจุบันนั้นจะเป็น ประธานวุฒิสภาถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเป็นทุกอย่างให้เขมรแล้วนะเป็นทุกอย่างให้เขมรแล้วสำหรับฮุนเซนโอ้โหนะ ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการเองเพราะว่าถ้าพูดถึงยศทหารของฮุนเซนนี่ก็ไม่เบานะคือแม่งเป็นทุกอย่างนั่นแหละนะเป็นนายกก็เป็นวุฒิสภาก็เป็นเป็นเอ่อเอ่ออะไรอ่ะ เอ่อพลเอกพิเศษห้าดาวทองเขาเรียกแบบนี้ คนเขมรเขาเรียกว่าพลเอกพิเศษห้าดาวทองอืม <laughs> ต้องห้าดาวทองเลยนะเป็นพลเอกธรรมดาเนี่ยก็ยังก็ยังไม่ได้นะต้องใส่ไข่ต้องมีพิเศษด้วยแล้วก็ต้องห้าดาวทองเพราะฉะนั้น ก็ประกาศฮุนเซนก็เลยประกาศด้วยความฮึกเหิมนะครับบอกว่าจากเหตุการณ์ประทะที่ช่องบกเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาฮุนเซนยืนยันว่าทหารไทยยิงก่อน พร้อมกับปลุกขวัญแล้วก็กำลังใจของทหารกัมพูชา ทุกระดับบอกว่าอย่ากลัวไทยนะ แล้วหลังจากนี้พร้อมปะทะ พูดคำนี้เลยนะ พร้อมตอบโต้พร้อมบวกแต่ใช้คำว่าหากไทยเนี่ย ลุกล้ำหรือว่ารุกรานเขมรก่อนนะฮะ ส่วนฝั่งของบ้านเราเองท่านแม่ทัพภาคสองก็พูดน้อยต่อยหนักอยู่แล้วนั่นก็คือพลโทบุญสินพาดกลางบอกว่าถ้ายิงก่อนเนี่ยเราจะไม่พูดคุย อีกต่ออีกต่อไปนะประเทศไทยของเราไม่จำเป็นต้องให้ นายกอุ๊งอิ๊งมาเป็นผู้บัญชาการทหารนะประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับก็เป็นประเทศที่มีระบบมีอารยะนะมีการแบ่งงานแบ่งหน้าที่กันทำแต่ประเทศเขมรเนี่ยเอะอะไรก็ไอ้ฮุนเซนคนเดียวนั่นแหละนะครับผบทบเขมรมีไว้ทำไมครับเนี่ย แม่ทัพเขมรมีไว้ทำไมนะถึงขนาดต้องไปเอาคนแก่เกษียณเนี่ยนะครับ ฮุนเซน มาเป็นผู้บัญชาการกองกำลังทหารสูงสุดติดอาวุธอีกต่างหากนะครับ ใช้คำพูดโอ้โหอย่างคือตอนนี้ฮุนเซนนะครับเอ่อก็เรียกว่าอะไร เอ่อฮุนเซนปลุกกระแส นะ ปลุกกระแสอะไรไม่ได้ละนะก็เลยมาชายแดนแล้วครับ ก็เลยปลุกกระแสใช้ความรุนแรงแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยมีแนวโน้มมากนะครับว่าอาจจะเกิดการปะทะกันขึ้น อันนี้เราต้องพูดกันให้ชัดเจนเราไม่ได้อยากให้เกิดการปะทะสำหรับคนไทยที่อาจจะมองโลกในอีกแง่หนึ่งนะบอกว่าไม่อยากให้เกิดสงครามไม่อยากคือมันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับแต่คุณดูฮุนเซน ฮุนเซนนั่นแหละครับที่จะทำให้มันเกิด นะแล้วก็จะเป็นเป้าประสงค์หรือเปล่าเพราะว่า พยายามก่อกวนยั่วยวนเดี๋ยวยิงอาจจะยิงก่อนด้วยนะ แล้ว โยนความผิดให้กับทหารไทยเพราะว่าสันดานเขมรเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วไว้ใจไม่ได้ นะไว้ใจไม่ได้ สันดานแม่ทัพภาคสองบอกแล้วว่าไม่เปิดก่อนนะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีเขมรก็คือ เขาอาจจะยิงก่อนนะครับแล้วก็อาจแล้วก็บ้วยไทยว่าไทยเป็นคนยิงก่อนอยู่ดีนะครับทำอะไรมันไม่เคยผิดอ่ะเขมรเนี่ยใช่ไหม ทำอะไรไม่เคยผิด ส่วนนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเนี่ยบ้านเราก็ไม่จำเป็นต้องไปฟังคำไอ้ฮุนมาเน็ตมันแย่บอกว่า รัฐบาลสั่งทหารไม่ได้ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันใหญ่มาจากไหนดูซิมันครอบครองมันครอบงำประเทศทุกอย่างนะล่าสุดมาเป็นผู้บัญชาการทหารแล้วผบทบเขมรไม่มีเหรอ นะแม่ทัพเขมรไม่มีเหรอถึงขนาดต้องไปเอาฮุนเซนเนี่ยมาเป็นผู้บัญชาการคิดเอาเองแล้วกันนะครับ นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งวันนี้เดินทางลงที่ ด่านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ก็ไปดูเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่และผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจหลังจากปิดชายแดนจะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนในฝั่งไทยนะครับก็รับก็ทำหน้าที่คนละบทบาทนายกก็ปกครองประเทศบริหารบ้านเมืองนะแล้วก็มอบหมายแล้วก็สั่งการให้ทหารเนี่ยปกป้องอธิปไตยแม่งก็ถูกอยู่แล้วไม่เห็นมีอะไรผิดเลยถูกไหมครับเหมือนที่คนไปพูดว่านายกสั่งทหงทหารไม่ได้ ไม่ใช่ทหารเขาไปดูแลเรื่องของอธิปไตยดูแลเรื่องของแผ่นดิน นายกก็ทำหน้าที่ทางด้านการเมืองดูแลผลประโยชน์ของประเทศชาติจะเอานายกมาลบเหรอจะเอานายกมาสั่งทหารอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่แม่นมันก็ไม่ใช่เพราะนั้นเนี่ยอย่าไปฟังไอ้ฮุนเซนเยอะ อย่าไปฟังไอ้ฮุนมาเน็ตเยอะมันปัน มันปั่นบอกว่า รัฐบาลไทยสั่งทหารไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ นะพรรคฝ่ายค้านของไทยก็ไปเล่นมุกตามไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตอีกนะ คือไม่ได้นะครับ นะเอ่ออย่าไปรับมุกนะอย่าไปรับมุกเขมร อย่าไปเสียรู้เขมร นายกก็เสียรู้เขมรแม่งไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมนายกอ่ะ โดนมันอัดคลิปเอาคลิปมาปล่อยนี่ฝ่ายค้านนะผู้นำฝ่ายค้านคนรุ่นใหม่จะไปเสียรู้เขมรอีกเหรอ อย่าไปเสียรู้มัน นะ วันนี้ทรงดีแล้วประเทศไทยอ่ะ ทรงดีแล้วก็คือรัฐบาลก็ ทำเท่าที่ทำได้ไปทำงานดูแลประชาชนออกนโยบายมาตรการไป ชายแดนปล่อยทหารเขาจัดการ นะมันชัดเจนคนอย่างฮุนเซนน่ะมันต้องเจอทหารไทย เหมือนกับบิ๊กป้อมบอกอะ ว่าเราจะใช้วิธีการแบบสุภาพบุรุษ นะกับคนที่เป็นสุภาพบุรุษเท่านั้น นะเราจะไม่ใช้วิธีการแบบสุภาพบุรุษกับไอ้ คนที่มีนิสัยเกเรอันธพาลลิ้นสองแฉกเชื่อถือไม่ได้เราไม่ใช้ไง นะเพราะนั้นเนี่ยฮุนเซนปั่นนะครับ ฮุนเซนยั่วยุฮุนเซนทำทุกอย่าง เพื่อจะทำให้เกิดสงครามให้ได้ดูทรงเนี่ยนะครับพอทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะไปฟ้องศาลโลก ว่าไทยยิงก่อน นะรังแกมัน แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่าศาลโลกต้องมาตัดสินตัดสินมุกตื้นตื้นเห็นหรือยัง เห็นหรือยังเพราะนั้นฝ่ายค้านเนี่ยอย่าไปหลงกลเขมร นะมันไม่ใช่เวลาที่จะมาเอ่อ มาปั่นสถานการณ์ภายในประเทศนะตอนนี้เนี่ยฮุนเซนมันประชิดชายแดนแล้ว ย้ำฮุนเซนมันประชิดชายแดนแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยรวมใจเป็นหนึ่งนะครับ การนี้เวลานี้มันเป็นเวลาหน้าสิวหน้าขวานว่ากันตามตรง นะ หน้าสิวหน้าขวานเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรวมใจเป็นหนึ่งนะฮะสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ฮุนเซน ทันทีที่ทราบข่าวว่านายกอุ๊งอิ๊งจะลงพื้นที่เห็นไหม ไอ้นี่มาเล่นการเมืองนะครับมันรีบลงพื้นที่ตัดหน้าเลยฮุนเซนน่ะ รีบชิงพื้นที่ข่าว จากนายกรัฐมนตรีของไทยเลยนะมันลงก่อนเลย แล้วก็ขึ้นเป็นผบ.เลย นะเมื่อคืนไม่แน่มันอาจจะกลบข่าวนะเมื่อวานนี้ขอทานเขมรทำให้อับอายขายขี้หน้าไปทั้งโลก อีบ้านั่นน่ะที่ไปแหกปากที่ด่านชายแดนคลองลึกอ่ะ บอกว่าทหารไทยไม่เปิดด่านให้มันใช่ที่ไหนวะ นะทหารเขมรไม่เปิดด่านเองแล้วมึงกลับบ้านไม่ได้ และที่สำคัญนะมึงเข้ามาเป็นขอทานในประเทศไทยแขนก็กุดก็น่าสงสารแล้วเนี่ยนะจะไม่อยากสมน้ำหน้าจะไม่อยากบูลลี่หรอกครับแต่ว่า มาขอเงินคนไทยใช้แบมือขอเงินคนไทยใช้เสือกินบนเรือนขี้บนหลังคา นะไม่รู้จักสำนึกบุญคุณสันดานจริงๆเลยนะเมื่อวานนี้น้องโอ๊ตนักข่าวเนชั่นเนี่ยไปสัมภาษณ์บอกว่าเป็นคนงานก่อสร้าง อุตส่าห์ซื้อน้ำซื้อขนมปังเซเว่นให้แดก แม่งมาตกกลางคืนแว้งกัดด่าคนไทยนะปากดีเข้ามาเป็นขอทานเขมรเนี่ยนะ ฮุนนู่นมึงไปให้พ่อมึงเลี้ยงนู่นนะพ่อฮุนเซนมึงอ่ะพ่อฮุนมาเน็ตมึงอ่ะรับไปหน่อยดิขอทานเขมรเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยไหนบอกว่าไอ้คนเขมรมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอ่ะ คนเขมรที่เขาดีๆเยอะแยะนะเขาไม่ทำตัวต่ำตมแบบนั้น คนเขมรที่ไม่ได้ทำอะไรเสียหายเดือดร้อนเนี่ยนะท่านก็ไม่ต้องร้อนตัวนะ เราก็พูดถึงเฉพาะคนเขมรที่มันไม่ดีนะ มาขอกินไม่ใช่มาทำงานด้วยนะขอทานเนี่ยมาขอกินอยู่ที่ประเทศไทย มาขอกินนะเพราะนั้นเนี่ยก็ประกาศนับแต่บัดนี้นะคนไทยอย่าไปให้ตังขอทานเขมรเอาไปให้หมูให้หมากาไก่กินนู่นนะถ้าอยากทำบุญน่ะไปทำบุญกับโรงพยาบาล นะ ไปทำบุญกับโรงพยาบาล ให้หมูหมากาไก่ดี กินดีกว่าให้ขอทานเขมรนะครับไม่ได้นะครับ สันดานแบบนี้คบไม่ได้แล้วนะ กินอยู่กับปากนะกินบนเรือนขี้บนหลังคาแล้วก็ยังมาปากดีด่าคนไทย โอ้ล่าสุดโดนจับละเพราะว่าไม่พบเอกสารเข้าเมืองนะหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายผมไม่ได้รายงานข่าวเพื่อยั่วยุยุยงให้เกิดความรุนแรงนะครับวันนี้คนไทยต้องใจหนักต้องใจแกร่ง นะ ทำงานใหญ่ใจมันต้องนิ่งเนี่ยผมจะรายงานข่าวผมแบบเนี้ย วันนี้ประเทศไทยจะรบกับไอ้ขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาตินะขบวนการค้ามนุษย์ในเขมรน่ะ คุณใจอ่อนไม่ได้คุณหน่อมแนมไม่ได้ นะศึกครั้งนี้อีกยาว ไม่ใช่ว่าปิดด่านสองสามวันแล้วก็โวยวายกันแล้วจะเลิกละเอ้า ถ้าเป็นระดับรัฐบาลระดับทหารนะครับตัดสินใจทำงานใหญ่นะ ไอ้กลับไปกลับมาทำวันหนึ่งเดี๋ยวก็เลิกทำนะโอ้ยงานก็ไม่ไหวอะประเทศชาติอยู่ไม่ได้ ฟังผมนะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งผลกระทบแม่งมีอยู่แล้ว นะไม่ได้ไปเต้นระบำกันนี่นะคนมันสู้รบกันอะไม่ว่าจะด้วยไอ้อาวุธหรือว่าการค้าผลกระทบแม่งมีอยู่แล้วนะครับทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง เราก็ถามว่า ไทยกับเขมรเนี่ยให้มันจบกันที่รุ่นนี้แหละปัญหา คือไม่ได้บอกว่าจะตัดความสัมพันธ์อะไรกันขนาดนั้นนะครับ แต่มันต้องดัดสันดานฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตนะให้มันจบแม่งรุ่นนี้แล้ว มันเป็นแบบนี้มากี่รอบแล้วคุณผู้ชมเป็นแบบนี้มากี่รอบแล้ววนวนเวียนเวียนซ้ำซ้ำซากซากหาเรื่องกวนส้นตีนประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่รู้จักจบจากสิ้นเพราะฉะนั้นรอบนี้ ปิดมาสามวัน นะ งานเนี้ยสามเดือนเป็นอย่างต่ำหรือเปล่านายกบอกเองไง นายกบอกว่า ให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยไปถล่ม ขอไอไปถล่มแก๊งอาชญากรรมเขมรไปถล่มไอ ไอแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรข้ามชาติค้ามนุษย์ นะคนที่ทำมาหากินสุจริตก็ไม่ต้องเดือดร้อน เพราะนั้นเนี่ยท่านดูซิแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันหลอกลวงคนไทยนะ มันกัดกร่อนความมั่นคงของชาตินะคนไทยเป็นหนี้เป็นสินนะนะคนไทยเป็นหนี้เป็นสินอะไรอีกอะ เอ่อคนไทยเป็นหนี้เป็นสิน นะบางคนฆ่าตัวตายเพราะไม่มีเงินไม่มีทอง ถ้าจะเอาให้มันจบเนี่ยมันต้องเด็ดขาดนะครับ นอมแนมไม่ได้หรอกครับผลกระทบมันมีอยู่แล้ว มันจะให้จบที่รุ่นนี้ไหมล่ะ หรือจะต้องปล่อยให้มันเป็นปัญหาคาราคาซัง ซ้ำซากกันไม่รู้จักจบจากสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรบหรือไม่รบเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกให้รบนะผมก็ขึ้นอยู่กับท่านแม่ทัพมนแคน แม่ทัพภาคที่สองนะ ท่านแม่ทัพภาคที่สองเพราะท่านเป็นคนจริงอยู่แล้วนะครับท่านเป็นคนจริง แล้วก็กระตุ้นเรียกร้องรัฐบาลเร่งช่วยเหลือประชาชนผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบหาตลาดใหม่ค้าขายช่วงนี้ผมมั่นใจครับคนไทยหัวใจเป็นหนึ่งเดียว คนไทยหัวใจเป็นหนึ่งเดียวรัฐบาลเอาสินค้าของผู้ประกอบการมาขายดิ จัดรายการคล้ายๆกับเมื่อก่อนธงฟ้าอันนี้ก็ธงแดงก็ได้เอา นะสมัยก่อนเนี่ยใช้รายการธงฟ้าสมัยนี้ใช้รายการธงแดงสินค้าช่วยเหลือเกษตรกร นะช่วยเหลือเกษตรกรเอามาขายเดี๋ยวจะช่วยซื้อกันโอ้ยคนไทยช่วยกันซื้ออยู่แล้ว เอามาเลย นะเอามาเลยเอามาเยอะๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ฮุนเซนทำเนี่ยมันยั่วยุนะปั่นป่วน ดูสิมาชายแดนแต่งชุดทหารแล้วก็หาเรื่องจะเปิดศึกแบบนี้ใช้ไม่ได้ละครับใช้ไม่ได้นะครับ นะมันไม่มีใครอยากจะรบหรอกแต่คุณดูไอ้ฮุนเซนก่อน ไม่ต้องห่วง เวลาเกิดการปะทะที่ชายแดนเนี่ยฮุนเซนมันโทษไทยอยู่แล้ว มันไม่มีทางหรอกว่ามันจะบอกว่ามันยิงก่อนไทยไม่มีทางต่อให้มันจะยิงก่อนยิงหลังยิงกี่โมงกี่ยามมันโทษไทยอยู่แล้วเข้าใจป่ะ ไม่ต้องโลกสวย เพราะมันจะเอาไปขยายผลที่ศาลโลก เพื่อเอามากดดันนานาชาติกดดันประเทศไทยเพราะตอนนี้มันกดดันอะไรไทยก็ไม่ยอมแล้ว บ่อนมันจะเจ๊งแล้วไงคาสิโนอ่ะ ปอยเปตมันจะเจ๊งอยู่แล้วไง นะเพราะนั้น ทันเกมเขมรทันเกมฮุนเซนต้องหนักแน่นเด็ดขาดทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งอย่าโลเล อย่าใจอ่อน เด็ดขาดครับเด็ดขาดครับ เขมรมีดีเอ็นเอฮุนเซนมีดีเอ็นเอไม่ไม่เหมือนชาติไหนในโลกคุยกับฮุนเซนแม่งต้องคุยอีกแบบนึง นะถ้าจะคุยกันแบบ ไอ้อะไรอ่ะแบบหลักการน่ะแบบมีเหตุผลน่ะแน่ใจเลยคุยกับฮุนเซนได้อ่ะ ขนาดไอ้คุยกันมันยังอัดคลิปเอาไปปล่อยเลย คุยกันมันยังอัดคลิปเอาไปปล่อยเลยจะไปหาเหตุผลอะไรกับฮุนเซน นะ ผมก็เบื่อเหนื่อยใจแทนนักการเมืองที่แม่งหลักการชิบหายเลยไม่ได้ฮุนเซนเนี่ยไม่มีหลักการทั้งนั้นน่ะ นะ รบกับโจรบางครั้งมันก็ต้องเป็นโจรบ้าง นะ นายกเนี่ยจนไปแจ้งจับแล้วว่าเป็นภัยความมั่นคงของชาติ ฮุนเซนเป็นภัยความมั่นคงของชาติ นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะ คุยกับฮุนเซนเนี่ยคุยกับโจรมันก็ต้องหัดเป็นโจรบ้างคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าจะแบบโอ้โห นะครับนะ จะเป็นสุภาพบุรุษเอาหล่อเอาเท่แม่งนั่นเนี่ยฮุนเซนมันจะเท่ด้วยดิเดี๋ยวมันอัดคลิปไปปล่อยอีก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องชัดเจนนะเราต้องชัดเจนโอเคนะครับผมต้องลงพื้นที่ไปปฏิบัติภารกิจข่าวนะช่วงนี้ก็ลงพื้นที่ข่าวไปดูโรงเรียน ดูโรงเรียนดูถนนหนทางของกรุงเทพมหานครเนี่ยหลายแห่งเลย นะครับเพื่ออัปเดตความคืบหน้าการทำงานของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนหากชอบมากๆเลยเนี่ยนะครับอยากสนับสนุนยุคนทีมข่าวยุคนก็ กินแหนมนะกินแหนมยุคนได้เลยของดีของแท้จากอำเภอปัวจังหวัดน่านหรือไม่ก็กินไส้อั่วยุคนก็ได้นะครับอันนี้ก็ของดีของแท้เหมือนกันสนใจพี่ก็ว่าสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความเข้ามาก็ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook Easy Yukhon Normal Yukhon หรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal EasyYukhon ก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้าน